แอมทำอะไรปอกกระทะ เรารักกัน อยู่ด้วยกันสองคน เพราะความจน จึงดิ้นรนหางาน พอได้งานเสิร์ฟเป็นแม่ครัวอยู่ร้านอาหาร เป็นพ่อสู้ๆต่อที่ไหนมา
ลืมมองเลย
เป็นยัง หนาวติกับว่าเลี้ยวซ้ายอยู่มันจะตกนรก หนาวเด็กหน่อยมันไม่บอกมันเด็กหน่อยบอกว่าขันอยากขึ้นสวรรค์ในเลี้ยวซ้าย ก็เลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวซ้ายอยู่
ไปไหน
อ่าโบกรถไฟด้วย <laughs> กลัวกลัวไม่จอด
คิดถึงพี่พีชนี่มาคบกับไอ้มาดามแอม
<laughs> อุ้ยอุ้ยระวังแขนระวังรถไฟเปียก
คิดถูกอันนี้ค่ะคิดถูก
Kick.
Hey. Hey. Hey.